ข้อคิดเพิ่มกำลังใจให้ตัวเอง วันนี้ก็นำเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับข้อคิด หรือประมาณคำคมแบบเนี้ยครับ ที่ให้กำลังใจกับตัวเราได้ หลายคำคมก็เป็นคำที่แบบฟังแล้วก็คิดแล้วเสร็จแล้วก็โอ้มันก็ตรงนะครับ ถ้าเรารู้จักปล่อยวาง รู้จักให้กำลังใจต่างๆ ก็คือหลายๆข้อเนี่ย อ่านแค่สั้นๆ ก็สามารถเข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งเลยทีเดียว วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับข้อคิดเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองครับ อ่านบ่อยๆ แล้วเราจะได้ใช้ข้อคิดหรือแง่คิดเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันกับเหตุการณ์ต่างๆ นั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับว่ามีข้อคิดอะไรบ้างที่น่าสนใจบ้างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ และอย่าแคร์สายตาใคร ตราบใดที่เรายังหายใจ คนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง กระจกไม่เคยดูถูกใคร มีแต่คนที่ไม่มั่นใจที่ดูถูกตัวเอง คนฉลาดไม่ใช่ผู้ที่ชนะการโต้แย้ง แต่คนฉลาดคือผู้ที่ออกห่างจากการโต้แย้งตั้งแต่เริ่มต้น คนที่ใช้ชีวิตคุ้มค่าคือคนที่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ไม่ใช่เพราะได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำ อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ แต่จงเป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมาย แต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว ใครจะดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไป แต่จงท่องให้ขึ้นใจว่าเราจะไม่ดูถูกตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาไร้ค่า แม้แต่คนโง่ที่สุดยังฉลาดในบางเรื่อง และคนฉลาดที่สุดก็ยังโง่ในหลายเรื่อง ไม่มีอะไรเสียเวลาไปมากกว่าการคิดที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอดีต ไม่เคยมีอะไรช้าเกินไปที่จะทำในสิ่งที่ตนฝัน คนที่ไม่เคยหิวย่อมไม่ซาบซึ้งรสของความอิ่ม ความสำเร็จที่ผ่านความล้มเหลวย่อมหอมหวานกว่าเดิม อันตรายที่สุดของชีวิตคนเราคือความคาดหวัง อย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ เหตุผลของคนคนหนึ่งอาจไม่ใช่เหตุผลของอีกคนหนึ่ง ถ้าคุณไม่ลองก้าว คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าทางข้างหน้าเป็นอย่างไร ปัญหาทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้น ยินดีกับสิ่งที่ได้มา และยอมรับกับสิ่งที่เสียไป หลังพายุผ่านไป ฟ้าย่อมสดใสเสมอ มีแต่วันนี้ที่มีค่า ไม่มีวันหน้าวันหลัง คนเราไม่ต้องเก่งไปทุกอย่าง แต่จงสนุกกับงานทุกชิ้นที่ได้ทำ หัวใจของการเดินทางไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย หากอยู่ที่ประสบการณ์สองข้างทางมากกว่า หมากรุกยังต้องเดิน จะเดินยังต้องคิด หมากชีวิตจะเดินโดยไม่คิดได้อย่างไร คนพาล ถ้าจริงใจก็ไม่ผิด คนพาลถ้าจริงใจก็ไม่ผิด คบบัณฑิตไม่จริงใจก็ไร้ผล ทำดีย่อมได้ดี ทำอัปรีมันจะได้ดีได้ยังไง บางสิ่งเราก็ไม่ควรจำ ถ้ามันทำให้เจ็บใจเจ็บ แต่บางสิ่งเราก็ควรจะเก็บ ถ้ามันเป็นความเจ็บที่น่าจำ อย่ามีหัวไว้ให้แค่ผมขึ้น พอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร มาสายกลับก่อน นอนกลางวัน มันกลางคืน ความพยายามครั้งที่100ดีกว่าคิดท้อถอยก่อนที่จะทำ ทำคืนนี้ให้ดีที่สุด และอย่าหยุดถ้าไม่ถึงจุดสุดยอด อ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ ถ้าคนเราไม่ปล่อยวางอดีตก็จะไม่รู้จักอนาคต เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนกินไม่ทัน เพื่อนกันเอาไปกิน สิ่งเดียวที่จะทำให้คนชั่วชนะก็คือ การที่คนดีนิ่งดูดาย ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน คนเราต้องมีความหวัง แต่ต้องไม่ใช่ความหวังกดดันตัวเองจนเครียดและฆ่าตัวตาย เพราะนั่นไม่ใช่ความหวัง แต่เป็นความงี่เง่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วชีวิตจะมีความสุข เรื่องปลงๆพูดง่าย แต่ทำยาก ทำแล้วเสียใจยังดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำ สันดานดิบในตัวเราคือความเป็นตัวเรา แต่แค่แสดงออกมาในรูปแบบของตัวอักษรหรือคำพูดเท่านั้น เลือกกินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินทุกอย่าง ในโลกนี้อะไรถูกผิดใครกำหนด อยากทำอะไรทำเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่การกระทำของคุณส่งผลให้คนรอบข้างเดือดร้อน นั่นแหละผิด บุญคุณต้องทดแทน แต่มีแค้นไม่จำเป็นต้องชำระ เห็นเขาต่ำใส่ อย่าต่ำสวน เพราะสุดท้ายเราก็จะต่ำไม่ต่างกัน อย่าให้ความรู้สึกและอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลไปซะทุกอย่าง เพราะมันจะทำให้ที่มนุษย์ได้วิวัฒนาการมาเป็นสิ่งไร้ค่า บางอย่างถ้าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมันมากนัก ปล่อยวางบ้างก็ได้ เพราะโลกมันไม่เคยแฟร์ เราจึงต้องพยายาม ไม่มีใครทำให้เราเจ็บปวดได้ ถ้าเราไม่ยอมรับมันเอง ถ้าไม่มีการก้าวขาข้างใดข้างหนึ่งออกไป ก็จะไม่มีขาอีกข้างที่จะก้าวต่อไปในอนาคต สามสิ่งที่ผ่านไปแล้วไม่ย้อนกลับคืนมา คือคำพูด เวลา โอกาส เลือกให้ดีว่าจะใช้หรือจะคว้าอะไรไว้บ้าง สิ่งที่เปลี่ยนง่ายที่สุดก็คือใจคน น้ำไหลเปลี่ยนใจปลา เงินตราและเวลาเปลี่ยนใจคน เกิดมามีชีวิตเดียว อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ สิ่งสำคัญคือไม่ได้อยู่ที่เราเกิดมาเป็นอะไร แต่อยู่ที่เติบโตขึ้นมาแล้วเป็นอะไร ข้อคิดหลายข้อนี้ก็เป็นข้อคิดที่โดนใจทีเดียวเชียวแล้วนะครับ เชื่อว่าน่าจะโดนใจท่านผู้ฟังในบางข้อ แล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับเปลี่ยน เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน เรามาใช้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็จะทำให้เรา โชคดีประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับข้อคิดเพิ่มกำลังใจหรือข้อคิดให้กำลังใจเรานั่นเองครับ